และนี่คือการแนะนำการเล่น Spot It The Triplet ครับ ชื่อบอกนะครับ The Triplet มันคือคู่ สาม นั่นเองครับ นั่นแปลว่าเกมนี้ไม่ใช่เป็นคู่แล้ว ปกติเรามองแค่ สองใบหาคู่กันนะครับ อันนี้จะเป็นการจับคู่ สาม ครับ อ่ะ วันนี้ผมขอเลือก ฉันเลือกนายแล้วกันฮาโลวีน <laughs> อ่า มา เพราะเกมเนี้ยผมรู้สึกว่าต้องใช้กองใหญ่ เพราะมันจะใช้การ์ดเยอะมากนะครับ เกมนี้นะ อ่า วิธีการเล่นแบบ Triplet นะครับ ก็คือเราจะต้อง เอาการ์ดเรียงกันไปก่อน เก้า ใบอย่างนี้เลย อ่าโอเค เรียงเก้าใบแล้วกองก็คว่ำไว้ก่อนนะครับ เราเรียงเก้าใบแบบนี้ครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือหารูปที่เหมือนกันสามรูปนะครับ ต้องสามเท่านั้นนะสองไม่ได้นะครับ เหมือนอย่างเงี้ยผมเจอมือกับมือแบบเนี้ยยังหยิบไม่ได้นะครับ ผมต้องเจอมือที่สามครับ เฮ้ยมีต้องกระทืบไหมมือที่สามหยอกหยอกหยอกคำคำมือที่สามก็คือหนึ่ง สองนี่ใบนี้ที่สามครับ ผมต้องเจอให้ครบสามใบนี้ก่อนนะครับ ผมถึงจะเก็บได้ครับ เมื่อเจอก็ตะโกนเลยมือชี้ด้วยก็ได้สามใบครับ แล้วก็เก็บมาสามใบนี้ จากนั้นในกองครับก็ต้องเอามาซ่อมแซมส่วนที่หายไป ปึ๊บอ่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็มองหาต่อไปกบ อ่าเจอกบนี่ อันนี้สี่เลยนี่สี่ใบ คือมันเริ่มต้นแค่สามใบ แต่จะสี่จะห้าจะหกก็ได้แล้วแต่ดวงนะครับ อย่างมากที่สุดที่ผมเคยเล่นเจอนะครับห้าใบนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นสามใบนะครับ เพราะมันมีค่อนข้างจำกัดนะครับ ตัวพวกนี้อ่านี่สี่ใบอ่าเมื่อกี้ด้านซ้ายเก็บไปใช่ไหมครับด้านนี้ด้านขวาเก็บไปประมาณนั้น แล้วก็ต้องเอามาเติมด้วยนะพอเสร็จแล้วก็อาจจะต้องแบบเติมอาจจะต้องมีคนเติมคนอื่นเป็นกรรมการหรืออะไรก็ว่าไปนะครับจะได้ไม่เสียเปรียบกัน ถ้าเกิดคนเล่นแล้วมาเติมเองจะเสียเปรียบ อ่า นี่มัมมี่หนึ่งสองสามเห็นไหมมัมมี่ อ่า เราก็เก็บมา แล้วก็เติมไปเรื่อยๆครับ นี่ง่ายๆครับ เราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยเหมือนเดิม เล่นไปจนจบ จบแล้วก็มานับแต้มครับ ใครมีแต้มมากกว่า ก็จะเป็นผู้ชนะ แค่นี้เองครับ ง่ายมากครับแฟรงเกนสไตน์อ้าว เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่ไปไหนแล้ว <laughs> เออเนี่ยระหว่างที่ผมเล่นผมก็พยายามมองไปอยู่ หาไม่ค่อยเจอนะครับ มันลายตามากนะ ยิ่งแบบเนี่ยเก้าตัวนึกออกไหมแล้วแบบต้องหาสามด้วย แล้วหลายครั้งจะเจอแบบสองแล้วอีกตัวหนึ่งอ้าวไม่มีเนี่ยแมงมุมแมงมุมอ่าแมงมุมใช่แมงมุม เห็นไหมครับอ่าหลายครั้งเลยมักจะชอบแบบเจอสองแล้วอีกตัวหนึ่งไม่เจอครับ ผีนี่นี่มีไหมมีไหมไม่มีอ่าประมาณนี้นะครับเล่นไปเรื่อยๆสนุกครับอันนี้แต่ว่าเหนื่อยเปิดเนี่ยแหละครับถ้าเกิดว่าเนี่ยผมเล่นกับลูกใช่ไหมผมก็ต้องเปิดด้วยแล้วก็เล่นเองด้วยแพ้เขาทุกทีเลยครับเพราะว่าเราไปเสียสมาธิกับการเปิดนะครับอันเนี้ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่นควรจะต้องมีคนนึงเป็นคนเปิดเป็นกรรมการเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนจำนวนคนเล่นครับก็เหมือนกัน สองถึงแปด เล่นได้หมดเลยยิ่งมากคนยิ่งสนุกยิ่งตีกันมันครับ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วครับว่าจะต้องมีพูดขึ้นมาพร้อมกันสมมุติว่าเจอฟักทองพูดพร้อมกันสามคนเอาแล้วฉันก่อนฉันก่อนฉันก่อนเรียบร้อยนะครับนี่ประมาณนี้สนุกอันนี้ผมชอบมากนะครับในการเล่นแค่เสียตรงที่เหนื่อยต้องมาเปิดเปิดไล่เปิดอย่างนี้นะครับแต่ว่าสนุกดีมันดูแบบละลานตาดูแบบมันดูมีอะไรมากกว่าปกติอะถ้าปกติเราเล่นสองใบมันก็เออดูจบดูจบมันเบื่อไงแบบนี้มันดูแบบเออมันดูแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยสามสี่อะไรอะไรอย่างงี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นอ้อแล้วก็จะมีตอนท้ายๆนะครับที่บางทีเล่นไปแล้วคือหมดกองแล้วอ่ะผมหมดกองแล้วแล้วเหลือเนี่ยประมาณหกตัวก่อนนะครับอ่ะถ้ายังเหลือหกตัวเนี่ยให้พยายามหาที่มีคู่สามก่อนนะครับอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับตอนนี้ผมบอกไม่ได้ แล้วแต่ดวงแล้วแต่เวรแต่กรรมมันอย่างนี้เห็นไหมนี่หลุมศพก็ยังมีเลยนะครับหรือบางครั้งไม่มีเลยก็เราต้องตกลงกันทั้งสองคนกับคนที่เล่นด้วยกันนะครับว่าเฮ้ยเราไม่เจอแล้วนายว่าไม่เจอไหมถ้านายว่าไม่เจอแล้วโอเคเราจับคู่สองเลยนะครับอ่ะแล้วพอแล้วสามสองหนึ่งคู่สองอ่ะถุงอะไรก็ว่าไปจะคู่ไหนก็ได้นะขอให้มันเจอคู่อ่ะตีศูนย์นี่อ่ะไปอันสุดท้ายอันสุดท้ายอะไรอันสุดท้ายเป็นหลุมศพลงศพลงศพอ่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสมมติยังมีเมื่อกี้สามตัวเจอก็เล่นสามตัวไปก่อนเหมือนเดิมนะจากนั้นสุดท้ายก็ลองมองดูอีกทีว่ามีสามไหมถ้าไม่มีก็โอเคตกลงกันหาสองเหมือนเดิมอ่าหุ่นไลกาอะไรก็ว่าไปตัวนี้ก็ใครจะเอาไปก็เอาไปประมาณนั้นนะครับตัวนี้มันพลิกแพลงก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่นี่นะครับก็คือการเล่นในแบบที่สี่ครับ The Triplet ครับจับคู่สามอันเนี้ยเป็นหนึ่งในวิธีการเล่นที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับมันดีมันมันแบบละลานตาดีนะครับลายตาดีด้วยนะอ่าโอเคมาถึงครึ่งทางนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า Spot It เนี่ยมันมีการเล่นทั้งหมดแปดวิธีนะเฉพาะปัจจุบันนะแล้วแต่คู่มือนะถ้าผมซื้อกล่องใหม่มาเดี๋ยวก็มีคู่มือวิธีการเล่นใหม่มาอีกนะครับเหมือนอย่างเมื่อกี้วิธีที่เจ็ดที่แปดที่ในวิดีโอเหมือนอย่างในวิดีโอแรกสุดที่ผมรีวิวนะครับวิธีที่เจ็ดที่แปดแล้วนะก็เพิ่งมาใหม่ทีหลังมาได้จากไอ้กล่องคริสต์มาสนี่เลยครับก่อนหน้านี้ไม่มีมีแค่หกวิธีนะโอเคครับก็คำถามเดิมแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆมี Spot It รูปอะไรกันบ้างครับเอามาอวดเอามาแชร์กันได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์ของผมเลยโอเคงั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับขอให้เพื่อนๆเล่น Spot It กันให้สนุกนะครับพยายามเล่นหลายวิธีอย่าเล่นอย่างเดียวเดี๋ยวเบื่อนะเจอกันวิดีโอหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบาย